สวัสดีค่ะ มาพบกับ krujai คุณครูดวงใจเข็มเพชร กับรายวิชาการงานอาชีพสำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของอะไร เราไปติดตามชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองก็คืออาหารและโภชนาการ เรามาดูหัวข้อที่หนึ่งในเรื่องของการเตรียมประกอบจัดตกแต่งอาหาร การเตรียมอาหารมีหลายวิธีดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง การล้าง การล้างเป็นการใช้น้ำทำให้อาหารสะอาด โดยมีมือช่วยถูผิวอาหารเบาๆ เพื่อให้ฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกหลุดออกไป สอง การสง การสงเป็นการใช้มือช้อนอาหารที่เป็นชิ้นหรือเป็นฝอยขึ้นจากน้ำเพื่อให้สะเด็ดน้ำ สาม การเด็ด การเด็ดเป็นการใช้มือทำให้ก้านหรือใบขาดออกจากกัน คนโบราณมักบอกว่าผักต้องเด็ดจึงอร่อย ผักที่เด็ดได้แสดงว่ายังอ่อนอยู่ไม่เหนียวไม่แข็งจึงอร่อย สี่ การปอก การปอกเป็นการใช้มีดหรือมือลอกเปลือกอาหารออกไป ห้า การหั่น การหั่นเป็นการใช้มีดทำให้อาหารขาดออกจากกันเป็นชิ้นตามต้องการ โดยมือหนึ่งจับอาหารวางบนเขียง แล้วอีกมือหนึ่งกดมีดเลื่อนไปข้างหน้า แล้วลากกลับมาอย่างเร็ว หก การสับ การสับเป็นการใช้มีดทำให้อาหารขาดออกจากกันเป็นชิ้นๆหรือละเอียด โดยวางอาหารบนเขียงและยกมีดให้สูง กดลงให้ถูกอาหารนั้นอย่างแรงและเร็ว เช่น ไก่สับ หรือการใช้มือหนึ่งจับอาหารไว้ในฝ่ามือ แล้วใช้มีดกดลงบนอาหารถี่ๆ เช่น มะละกอ เจ็ด การฝาน การฝานเป็นการทำให้อาหารเป็นแผ่นหรือชิ้นบางๆ โดยมือหนึ่งจับอาหารไว้ในฝ่ามือหรือวางบนเขียง แล้วอีกมือหนึ่งกดมีดลงบนอาหารนั้นให้มีความบางตามความต้องการ แปด การซอย การซอยเป็นการทำให้อาหารเป็นชิ้นฝอยๆ โดยมือหนึ่งจับอาหารวางบนเขียง อีกมือหนึ่งกดมีดไปข้างหน้าเล็กน้อย ยกขึ้นถี่ๆเร็วๆ เช่น ซอยหอม เก้า การบุบ การบุบเป็นการทำให้อาหารพอช้ำหรือพอแตก โดยใช้มีดขนาดใหญ่ออกแรงกดลงบนอาหาร หรือใช้ไม้ตีพริก หรือที่เรียกว่าสาก กระแทกเบาๆ สิบ การโขลก การโขลกเป็นการทำให้อาหารเหนียวนุ่ม โดยใส่อาหารลงในครกแล้วตำให้ละเอียด หรือเหนียวนุ่มตามความต้องการ เช่น โขลกน้ำพริก สิบเอ็ด การคั้น การคั้นเป็นการทำอาหารที่อมน้ำให้แห้ง แยกน้ำกับอาหารนั้นเป็นคนละส่วน โดยใช้มือบีบขยำอาหาร เพื่อให้น้ำในอาหารนั้นไหลออกมา เช่น คั้นกะทิ สิบสอง การชั่ง การชั่งเป็นการกำหนดปริมาณเครื่องปรุงและวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหาร ให้ได้ตามตำรับอาหาร โดยปรับเข็มตาชั่งให้ตรงเลขศูนย์ วางอาหารบนเครื่องชั่ง อ่านน้ำหนักเพื่อให้ได้ปริมาณตามต้องการ แล้วหยิบอาหารใส่ในถ้วยหรือจานเตรียมไว้ สิบสาม การตวง การตวงเป็นการกำหนดปริมาณเครื่องปรุงและวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหาร ให้ได้ตามตำรับอาหาร โดยตักหรือเทอาหารใส่ถ้วยตวง หรือช้อนตวง ถ้าเป็นเครื่องปรุงแห้ง ให้ใช้สันมีดบาดอาหารที่ล้นออกให้พอดีกับขอบถ้วยตวง หรือช้อนตวง แล้วเทใส่ถ้วยหรือจานเตรียมไว้ สำหรับเครื่องปรุงเหลว ให้เทใส่ถ้วยตวงของเหลว ให้ได้ตามขีดบอกจำนวนที่ต้องการ เรามาดู การประกอบอาหารว่าการประกอบอาหารเนี่ยที่มีหลายวิธี แต่ละวิธีจะมีวิธีการทำเป็นอย่างไรนะคะ การประกอบอาหาร มีหลายวิธีดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง การลวก การลวกเนี่ยเป็นการทำให้อาหารสุกเร็ว หรือทำให้หมดกลิ่นที่ไม่ต้องการ โดยใส่อาหารลงไปในน้ำเดือด เมื่ออาหารเปลี่ยนสีก็ให้ตักขึ้นมา สอง การรวน การรวนเป็นการทำให้อาหารสุกด้วยน้ำมันหรือน้ำปริมาณน้อย โดยใส่อาหารลงในน้ำมันหรือน้ำร้อนในกระทะ คนพอสุกแล้วตักขึ้น หรือไม่ใส่น้ำมันและน้ำเลย แต่อาหารจะสุกได้จากน้ำในตัววัตถุดิบนั้นๆ สาม การต้ม การต้มเป็นการทำให้อาหารสุก โดยนำอาหารใส่หม้อพร้อมกับน้ำ แล้วตั้งไฟให้เดือด พออาหารสุกจึงตักขึ้น ถ้าเป็นการต้มผัก ต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนจึงใส่ผัก พอผักสุกจึงตักขึ้น สี่ การนึ่ง การนึ่งเป็นการทำให้อาหารสุกจากไอน้ำ โดยวางอาหารบนลังถึง เหนือหม้อที่มีน้ำเดือด แล้วปิดฝาครอบไม่ให้ไอน้ำออก ห้า การตุ๋น การตุ๋นเป็นการทำให้อาหารเปื่อย หรือสุกวิธีหนึ่ง โดยนำอาหารใส่ภาชนะที่มีฝาปิด แล้ววางภาชนะนั้นซ้อนลงในภาชนะที่ตั้งไฟจนน้ำเดือด อาจใช้ลังถึง ถ้าต้องการให้อาหารเปื่อยมากๆ ต้องใช้เวลาตุ๋นให้นานขึ้น หก การปิ้งและการย่าง การปิ้งและการย่างเป็นการทำให้อาหารสด และอาหารแห้งสุกเหมือนกัน แต่ใช้เวลาในการทำให้สุกแตกต่างกัน โดยวางอาหารบนตะแกรงเหนือไฟอ่อนๆ จนอาหารสุกทั้งข้างนอกและข้างใน เจ็ด การคั่ว การคั่วเป็นการทำให้อาหารสุก โดยใส่อาหารในกระทะที่ตั้งไฟ และใช้อุปกรณ์ที่มีด้ามถือ เช่น ทัพพี ตะหลิว คนอาหารกลับไปกลับมาจนสุก หรือเกรียมกรอบตามต้องการ แปด การเจียว การเจียวเป็นการทำให้อาหารที่ละเอียด หรือเป็นฝอย สุก หรือกรอบด้วยน้ำมัน โดยใส่น้ำมันในกระทะ ตั้งไฟให้ร้อน แล้วใส่อาหารลงไป คนเรื่อยๆ จนสุกตามต้องการ เก้า การทอด การทอดเป็นการทำให้อาหารสุกด้วยน้ำมัน โดยใส่น้ำมันในกระทะ ตั้งไฟให้ร้อน แล้วใส่อาหารลงไป พอเหลืองหรือสุก ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน สิบ การจี่ การจี่เป็นการทำให้อาหารสุกด้วยน้ำมัน โดยตั้งกระทะบนเตา ทาน้ำมันในปริมาณน้อยให้ทั่วกระทะ แล้วใส่อาหารลงไป กดพลิกกลับไปกลับมาจนสุกตามต้องการ สิบเอ็ด การผัด การผัดเป็นการทำให้อาหารชนิดเดียว หรือหลายชนิดสุกรวมกัน เป็นอาหารชนิดเดียว และมีรสชาติอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยใส่อาหารลงในน้ำมันหรือกระทะร้อนๆ แล้วผัดกลับไปจนสุกตามต้องการ สิบสอง การหุง การหุงเป็นการทำให้อาหารประเภทข้าวสุก โดยนำวัตถุดิบใส่หม้อพร้อมกับน้ำ เมื่อจวนสุกรินน้ำออกให้หมดแล้วตั้งไฟอ่อนๆ ต่อไปจนสุก หรือใส่น้ำพร้อมวัตถุดิบให้พอเหมาะ ซึ่งเมื่อน้ำแห้งอาหารก็จะสุกพอดี โดยไม่ต้องรินน้ำออก มาดูหลักการประกอบอาหารจานเดียว มีหลักการสำคัญดังนี้ก็คือ หนึ่ง มีประโยชน์ คือมีคุณค่าทางอาหารครบทั้งห้าหมู่ เหมาะสมกับเพศและวัยของผู้รับประทาน สอง ความประหยัด คือเลือกใช้อาหารตามฤดูกาลที่มีมากในท้องถิ่น เพราะจะมีราคาถูก สาม ความปลอดภัย คือเลือกใช้อาหารที่สดใหม่ ล้างอาหารให้สะอาด ปรุงอาหารให้สุก ปราศจากเชื้อโรคและพยาธิ สี่ น่ารับประทาน คือปรุงแต่งรสชาติอาหารให้อร่อย จัดและตกแต่งจานอาหารให้มีสีสันน่ารับประทาน การประกอบอาหารจานเดียวแต่ละครั้งต้องมีการวางแผนว่าเราควรจะทำงานอะไรก่อนหลังดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง กำหนดรายการอาหารที่จะทำและเครื่องปรุงที่จะใช้ สอง สำรวจอาหารสด อาหารแห้ง และเครื่องปรุงรสที่มีอยู่แล้ว ถ้าขาดเหลือสิ่งใดจึงไปซื้อเพิ่มเติม สาม เตรียมอาหารสด อาหารแห้ง เครื่องปรุงรส และอุปกรณ์ที่จะใช้ประกอบอาหารให้พร้อม สี่ ประกอบอาหารตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ห้า จัดตกแต่งอาหารให้น่ารับประทาน หก เก็บล้างอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอาหาร และทำความสะอาดบริเวณที่ใช้เตรียมและประกอบอาหาร มาดูความหมายของอาหารหวานหรือขนมหวานนะคะว่าหมายถึงอะไร อาหารหวานหรือขนมหวานเนี่ยก็จะหมายถึงอาหารที่มีรสหวาน นิยมรับประทานหลังอาหารคาว หรือรับประทานระหว่างมื้ออาหาร ส่วนใหญ่มีส่วนผสมของไข่ แป้ง น้ำตาล มะพร้าว นม และเนย นำมาปรุงให้สุกด้วยวิธีการต่างๆ เช่น นำไปนึ่ง ต้ม อบ หรือเชื่อม อาหารหวานหรือขนมหวาน เช่น ทับทิมกรอบ ขนมปลากิม ขนมไข่เต่า ถั่วเขียวต้มน้ำตาล มันต้มน้ำตาล ผลไม้ลอยแก้ว ลอดช่อง บัวลอย กล้วยบวชชี ฟักทองแกงบวช ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง เม็ดขนุน ขนมชั้น ขนมเปียกปูน ข้าวเหนียวมูนหน้าต่างๆ ข้าวต้มผัด ต่อไปเรามาดูการจัดอาหารว่าการจัดอาหารหมายถึงอะไร แล้วก็วิธีการจัดอาหารแต่ละประเภทเนี่ยควรที่จะใส่ในภาชนะแบบไหนนะคะ การจัดอาหารเป็นการนำอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วมาใส่ในภาชนะให้ถูกต้องเหมาะสมกับลักษณะของอาหาร เพื่อให้เกิดความสวยงาม มองเห็นอาหารในภาชนะได้ชัดเจน รวมถึงสะดวกต่อการหยิบจับและรับประทาน โดยมีหลักการดังนี้ หนึ่ง อาหารประเภททอดหรือผัด ควรใส่จานกลมหรือจานเปล โดยไม่ตักให้ล้นถึงขอบจาน สอง อาหารที่มีน้ำ เช่น ต้มจืด ต้มยำ แกงเผ็ด ควรใส่ถ้วยใหญ่ก้นลึก โดยไม่ตักให้ล้นถึงขอบถ้วย สาม อาหารประเภทเครื่องจิ้ม น้ำพริก ควรใส่ในถ้วยเล็กก้นลึก แล้ววางบนจานแบนใหญ่ ที่มีผักสด หรือผักต้มวางเรียงไว้โดยรอบ สี่ ขนมที่เป็นห่อ เช่น ขนมกล้วย ขนมใส่ไส้ ข้าวต้มผัด ข้าวเหนียวสังขยา ควรแยกชนิดของขนม แล้วจัดเรียงใส่จาน ถาด หรือกระจาดให้เป็นระเบียบสวยงาม ห้า อาหารหวานที่มีน้ำ เช่น สลิม บัวลอย ทับทิมกรอบ ผลไม้ลอยแก้ว ให้ใส่ในถ้วยแก้วใสก้นลึก มีจานรองเพื่อจะได้เห็นสีสันและลักษณะของขนมได้ชัดเจน หก ขนมหวานที่ใช้ในการจัดเลี้ยงคนจำนวนมาก ให้วางเป็นกลุ่มในถาดกลม ถาดใบตอง หรือถาดสี่เหลี่ยมแบน มาดูในเรื่องของการตกแต่งอาหารว่าเราสามารถนำวัตถุดิบอะไรบ้างที่มาประดับตกแต่งเพื่อให้อาหารดูน่ารับประทานนะคะ การตกแต่งอาหารเป็นการทำให้อาหารดูสวยงามน่ารับประทาน และสะดวกต่อการรับประทานด้วยวิธีการต่างๆ เช่น หนึ่ง การแกะสลักพืชผักมาจัดวางในจานอาหาร สอง การนำแตงกวา ถั่วฝักยาว และมะเขือเทศที่มีรูปทรงแตกต่างกันมาจัดวางในจานอาหาร สาม การแกะสลักพืชผักมาใช้เป็นภาชนะใส่อาหาร ห้า การตักข้าวใส่แม่พิมพ์รูปแบบต่างๆ กดเบาๆ แล้วเคาะออกมาวางบนภาชนะ หก การทำอาหารเป็นคำๆ เพื่อสะดวกในการรับประทานและความสวยงาม สำหรับคลิปนี้ ครูใจก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ